ช้าก่อน เมื่อครู่แม่นางไม่ใช่บอกว่าจะแข่งกับข้ารองเหรอ
แข่งอะไร
ต้องมาแข่งกันด้วยใช้ลูกไว้เฉมี่ใส่เข้าไปในถ้วยสองใบนี้ ถ้าแม่นางทายถูกก็จะเป็นฝ่ายดื่ม แต่ถ้าแม่นางทายผิด แม่นางก็ต้องเป็นฝ่ายดื่ม
ข้ามีตาทิพย์นะ ถ้าเต็มแพ้ได้เลย
ได้ มาเลย
มี
แน่ใจนะว่าอยู่ในใบนี้
มี
แน่ใจนะ
ใช่ ไม่นี่ล่ะ
เจ้าแพ้แล้ว ไม่นาน เดิมเสียสิ
ดื่มน้ำก็น่าจะเป็นไม้ดิ
ถ้ายังทำไม่ถูก จะต้องดื่มเครื่องมีแก้แล้วนะ
เดิมก็เดิมสิ ไม่เห็นจะสนุกเลยแต่